สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวกห้ามาแล้วครับวันนี้ครับมากุศลใส่เสื้อซูเปอร์แมนนะครับมีเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่นะครับแต่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเขาเหล่านี้ครับเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นสัตว์ล้วนๆเลยครับ มาดูตรงนี้ก่อนครับดูลักษณะแล้วเหมือนเป็นดงกองอะไรสักอย่างธรรมดาธรรมดาแต่เมื่อเจ้าของฟาร์มมาถึงแล้วก็เรียกส่งเสียงว่า
Good morning.
ทันใดนั่นเองครับกองที่พะเนินกันอยู่นี้ก็ค่อยๆโอ้มีอะไรครับเนี่ยหมูออกมาทีละตัวสองตัวทีละสามสี่ห้าโอ้โหเยอะไปไหนเนี่ยเป็นยังไงล่ะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
It's a little fauna.
ทำไมถึงบอกว่าคลิปนี้เป็นสัตว์ซูเปอร์ฮีโร่ล่ะครับเพราะว่าหลักการง่ายๆนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเหาะเหินเดินอากาศหรือว่าทนไฟได้หรอกครับขอแค่รู้หน้าที่ของตัวเองแค่นี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจของใครหลายๆคนเลยละครับเนี่ยยังมีคลิปนึงครับนี่ไปดูนะครับวัวตัวนี้บอกได้เลยว่า หลายๆคนเห็นแล้วเนี่ยอาจจะอาย เพราะน้องวัวตัวนี้ครับเมื่อได้รับคำสั่งจากเจ้านายบอเน่แล้วไปเทียมด่วนเป็นไงล่ะครับโอ้โหขึ้นไปเลยครับเดินมาถึงปุ๊บมุดเข้าไปคุกเข่าปุ๊บนั่นแหละครับนี่แหละครับคือบทบาทและหน้าที่ของเขาในสังคมและเขาก็ทำมันได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นที่ดูหมูและดูวัวเมื่อสักครู่นี้ดูไปยิ้มไปนะครับถามตัวเองหน่อยดีกว่าครับว่าตอนนี้เราทำหน้าที่เป็นพลเมืองไทยที่ดีและทำหน้าที่ของตัวเองแล้วหรือยังครับและทั้งหมดนี้ก็คือโคตรข่าวขำบวกห้านะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ